เคยไหมครับ ที่สินค้าบางอย่างใช้ไม่เป็นแต่ก็อยากจะซื้อมา เพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆครับ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ automatic กับไขควงเช็คไฟดิจิตอลตัวนี้เป็นแพ็กเกจคู่ครับ ราคาถูกมาก
ราคาเพียงแค่หลักร้อย
เปิดกล่องพัสดุมาก็จะได้ของตามที่เห็นเลยครับ
มีแถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ
เราก็จัดการใส่ถ่าน ตัวนี้เป็นไขควงเช็คไฟดิจิตอลนะครับ
ตัวไขควงก็จะมีไฟฉายเล็กๆให้ด้วยนะครับ เวลาใช้งานตอนกลางคืนจะได้สะดวก
ปะใส่ถ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองใช้กัน แตะบริเวณด้านนอกถ้ามีเสียงดังก็หมายความว่ามีกระแสไฟนะครับ แต่ที่มันสุดยอดอีกอย่างก็คือมันสามารถวัดแรงดันไฟฟ้าได้ง่ายมากๆเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองทดสอบมัลติมิเตอร์ดิจิตอลกันนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวมัลติมิเตอร์ มีสายแล้วก็มีถ่านมาให้นะครับ ตอนแรกหาช่องใส่ถ่านไม่เจอนะครับ ตรงด้านหลังที่ดูเหมือนกล้องนี่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือไฟฉายครับ ถอดเคสสีแดงด้านหลังออก แล้วก็ขันน็อตเพื่อที่จะใส่ถ่าน ไปเดี๋ยวเราไปลองกัน นี่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เก่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกัน ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ตั้งเป็นโหมดออโต้
แดง
เข้าขั้วบวกดำเข้าขั้วลบปกติเลยครับ ค่าโวลต์ที่ออกมาก็ประมาณ 10 กว่าๆนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติก็ประมาณ 13 โวลต์นะครับ ใช้งานง่ายมากๆครับ
ราคาแค่หลักร้อย
แต่คุณภาพเกินตัวจริงๆครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ